สวัสดีค่ะทุกผู้ชมวันนี้เป็นชุดตรวจโควิดนะคะที่รัฐบาลนะคะส่งมาให้ฟรีนะคะเพื่อนๆขานี่จาก A National Health Service นะคะนี่เพื่อนๆเป็นชุดตรวจโควิดที่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะเดี๋ยวดูนะตรวจปุ๊บรู้ผลปั๊บเลยนะคะเขาส่งมาให้นะคะสำหรับ เจ็ดชุดด้วยกันนะคะเพื่อนๆอันนี้คือฟรีนะคะไม่ต้องเสียตังค์เด้อ so for you okay you have to do your first <Still. S 1> covid negative นะคะเอ้ย negative <c oughs> ใช่ <sponsor. S 2> negative. negative ไม่ใช่ positive นเราที่เหลือก็เก็บไวต้ตรวจอีกทีหลังนะคะ นี่ชุดนี้ก็คือฟรีค่ะชุดตรวจโควิดค่ะเพื่อนๆนี่ฟรีนะคะจากรัฐบาลอังกฤษสั่งออนไลน์แล้วเขาส่งมาให้เชุดเลยค่ะเรามาดูกัน เ,เชฟทอมไม่ติดโควิดนะ h o บ l i egative Can I see So so o <Two> ว <light. S 1> Two line อ uh, ถ้าคนที่ติดโควิดมันจะมีสขีดขึ้นตรงนี้ Can I show อันนี้ไม่ติดโควิดนะคะถ้าเป็นคนติดโควิดมันจะมี2ขีดขึ้นมาในนะคะใบที่เขาให้มาพร้อมกันแต่อย่างเนี้ยคือเนกาทีฟนะคะไม่ติดโควิดเดี๋ยวมาดูของแชมนะเพื่อนๆตื่นเต้นตื่นเต้น,ตน so, I don't know how to do it แก็สติกวิ่งมาเดนี่วันอ๋อนี i ค new อะอู้วนแทงเข้าจมูกนะคะเพื่อนอแล้วก็หมุนหครั้งอุดเจ็บส Uh, uh, and then uh, five times on the other side <laughs> <laughs> that's the wrong way around. <laughs> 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 <to> do it <laughs> <is there? sighs> both noses. same side both of them, you have to do it again ah yeah, you have to do it at that there's nothing on the other end you have to get in there มันจะเสียวเสียวเจ็บเจ็บแปบแปบเพื uh ่อนอ่ะแล้วก็หมุนนะคะอัเดียร์ดยซส์สหรอไฟทาม โอเคดัน okay. มาวมีอ่ะโชว์ด้วยก็จะมีตัวแบบนี้นะคะเพื่อนๆอย่างนี้อ่ะ,อะ,ะเดิเดเน What do I have to do Put the e n น Show ว n here ขอให้ปัดลงแบบนี้เอโอเค ปิดฝานะคะ <Check it. S 1> แ,ลแล้วก็เช็เะคเช็คให้เห็นด้วยที่หลังเธอเราก็เปิดตัวเทสเตอร์นะคะโชว์ด้วยมันจะเป็นแบบนี้เพื่อนเพื่อนเทสเตอร์ oh. นะคะ oh. แล้วก็ <Yeah. S 1> หยอดลงนะคะมันมีน้ำยา oh. เดี๋ยวมาดูกันเช็คก่อนเช็ค เดาดูลอยลุ้นนะลอยลุ้นนะชูจับสองจับเห็นไหมคะเพื่อนๆมันขึ้นมันไม่มีลายถ้ามันเป็นสองลายหมายความว่าช้นติดโควิดนะแสดงไปอีก no covid that's it i don't have any covid mm hmm. not 100%, accurate. Not 100 accurate นะคะหมายความว่ามันไม่ได้แม่นยำ100%นะคะเพื่อนๆแต่อันนี้ก็คือเป็นชุดตรวจโควิด COVID ที่ที่เหมือนว่าที่ก็คือโอเคดาดแรกไม่ติดโควิดนะคะแบบเร่งด่วนรวดเร็ว That's it. So we both have no COVID. What about Oki? Mm, Oki? Okay. <laughs> okay? You want your COVID test? <laughs>